ซอนอเมซอน ห่อข้าวก่อน หืม ต้มน่าจะกินไม่หมดนะเธอ ข้าว
กินต้ม
แต่งตัวไปทำงานค่ะ แล้ววันเดี๋ยววันนี้เปลี่ยนชุดทำงานแล้วจะโชว์ให้ดูนะคะ <laughs> ติดดอกมะลิไปด้วย เอาไปที่ร้าน แป๊บนึงนะ ยังยังไม่เสร็จ ว้าย เรียบร้อยมาก เรียบร้อยมากค่ะพี่น้องขา อันนี้ออกจากห้องมาที่ข้างหน้า ก็จะเจอแบบนี้ จะเจอวิวแบบนี้นะ แล้วก็จะเจอ เจอคนสวยนอนรออยู่ตรงนี้ เดี๋ยวกี่จะรอลงไปส่งนะอ๋อ กี่จะรอลงไปส่งอ่ะ เอากุญแจออกมา พร้อมกับดอกมะลิ หอมนะดอกมะลิ